วันนี้พาไปเที่ยวนะคะ อีกหนึ่งสถานที่ที่บรรยากาศดีมากๆ แต่ว่าเราก็เพิ่งเคยมาเนี่ยแหละ ชื่อว่าดอยพญาพิภักษ์นะคะ หรืออีกชื่อเขาจะเรียกว่าภูหลงถัง ก็จะออกแบบดูเป็นภาษาจีนเนาะ เพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ย พญาพิภักษ์จะเป็นชื่อฐานปฏิบัติการทางทหาร อืม ซึ่งอยู่บนดอยเนี้ยเขาเรียกว่าดอยยาวนะคะ อ่ะ แล้วระหว่างดอยยาวกับดอยผาหม่นเนี่ย มันก็จะมีสถานที่ตรงนี้นะคะ ที่เขาเรียก แล้วในส่วนของภาษาจีนกลางอ่ะ เขาเรียกว่าภูหลงถัง อ่ะ ก็เลยเป็นที่มานะคะว่า บางคนบอก เอ้ย เดี๋ยวไปดอยพญาพิภักษ์หรือว่าภูหลงถังคือที่เดียวกันนะคะ ขึ้นมาบนดอยนะคะ ก็จอดรถได้นะคะ นี่บรรยากาศมองลงไปแบบ วิวดีอ่ะ อืม วิวดีมากนะคะ ก็ มากันนะคะกับคุณหลานและก็คุณแฟนค่ะ นี่วิวดีนะคะ ก็มีจุดชมวิวนะ แล้วก็เป็นสถานที่แบบถ่ายรูปสวย แล้วก็แอบเห็นคนอื่นๆอ่ะ เขามาแบบ เตรียมของมาแคมปิ้งด้วยนะ มาแคมปิ้งมากางเต็นท์ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยนะ ไม่น่ากลัวนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำให้บริการ เหมือนอุทยานอะ คือบรรยากาศแบบอุทยานเลยนะคะ อืม ดีเลยนะคะ แต่ จะเรียกว่าข้อควรระวังไหม เอาเป็นว่าข้อควรระมัดระวังนะคะ ก็คือ ทางที่เราขับรถจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะ นี่เขามีแบบป้ายเตือนเลยนะ คือทางอ่ะเขาลาดชันมากนะคะ ก็ ใช้ รถใช้ถนนแล้วก็มีความชำนาญในการขับนิดนึงนะคะ ก็ต้อง ขับรถขึ้นไปนะคะ สถานที่เนี่ยจะมีจุด ชมวิวอีกที่หนึ่ง แล้วก็คล้ายๆแบบเป็นช่วงสระมังกรอ่ะ ก็จะต้องเข้ามาชมในหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของหมู่บ้านชาวม้งอ่ะ เขาก็จะมีความเชื่อนะคะ แล้วก็มีสระน้ำที่เป็นมังกรอยู่ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่มาแวะเช็คอินนะคะ ถ้าชื่อเต็มๆอ่ะ เขาน่าจะใช้คำว่าวนอุทยานพญาพิภักษ์เนาะ อ่ะ ซึ่งเป็น ที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็มีการจดบันทึก การพัฒนาที่สำคัญต่างๆของจังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นรอยต่อระหว่างของอำเภอขุนตาล และก็อำเภอพญาเมงราย อืม ก็จะมี ตรงนี้แหละตั้งอยู่ อันนี้เราก็มาจุดชมวิวอีกที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยู่ อ่า จังหวัดเชียงรายนะคะ หรือว่าอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง หรือว่าได้มาแวะเที่ยวนะคะ ก็ แนะนำมาได้นะคะ แต่ข้อควรระมัดระวังก็เรื่องการขับรถแหละ แต่ถ้าได้ขึ้นมาแล้วบรรยากาศดีนะคะ รู้สึกว่า คุ้มค่ามากๆค่ะ และพื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ก็เป็นเส้นทางแบบเขาก็เรียกกันว่าเป็นประตูสู่ภูชีฟ้าด้วย